สวัสดีครับพบกับเบนจามินนะครับผมบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็น หมู่บ้าน KC Garden Home 10 นะครับผมถนนนิมิตใหม่นะครับผมซอย 40 บ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 49.7 ตารางวานะครับผม 4 ห้องนอนและก็ 2 ห้องน้ำครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่าบ้านหลังนี้เรามีการรีโนเวทตรงไหนไปบ้างครับผมอยากบอกว่าบ้านหลังนี้สวยงามมากครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมเดี๋ยวไปชม บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมเป็นบ้าน KC Garden Home 10 นะครับผม ถนนนิมิตใหม่ซอย 40 นะครับผมหน้าบ้านนะครับผมจอดรถได้ 2 คันนะครับผมโอ้โหบ้านกว้างมากเลย 49.7 ตารางวาก็สามารถจอดรถได้สบายครับ แล้วก็ในบ้านจอดรถได้ 2 คันแล้วครับ ความกว้างของบ้านก็เยอะมากครับผมเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับผมว่าด้านในมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับผมบ้านหลังนี้มีการรีโนเวททั้งหลังเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพื้นปูกระเบื้องหน้าบ้านนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ข้างบ้านแล้วก็ทาสีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ครับในฝั่งซ้ายนะครับเราก็มีแทงน้ำให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ รอบๆบ้านก่อนว่ามีการตกแต่งอะไรไปบ้างครับแต่ผมบอกเลยได้เลยว่าครับผมบรรยากาศแถวนี้นะครับผมถูก ธรรมชาติมากครับนี่ครับธรรมชาติมากอันนี้ก็คือบริเวณรอบบ้านนะครับเนี่ย หลังบ้านก็ลานซักรีดครับผมก็ใส่ เขาเรียกว่า ใส่เครื่องซักผ้าอะไรได้แถวนี้ได้เลยนี่ครับ บ้านค่อนข้างจะเงียบสงบครับเพื่อนบ้านก็เงียบสงบครับผมตัวนี้ครับ อันนี้บริเวณรอบบ้านนะครับเดี๋ยวให้ดู คร่าวๆไปเลยนะครับแล้วก็เข้าไปดูภายในนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะโรงจอดรถก็จอดได้2ฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไม่ว่าจะจอดตรงในบ้านก็ได้นะครับผมตัวนี้เพราะว่าพื้นที่เขาให้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ตรง ประตูเหล็กนะครับผมด้านหน้าแล้วก็ทาสีให้ใหม่เรียบร้อยเป็นเหล็กครับผมตัวนี้ นี่ครับส่วนฝั่งขวามือเราเนี่ยครับผมตัวนี้ก็จะเป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะด้านล่าง ครับเป็นเหมือนห้องครัวนะครับทะลุไปห้องครัวได้เลย ครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับผมเบนจามินครับคุณแทนครับชื่อเล่นคุณแทนนะครับ ก็095ครับ โทษทีครับ0995352500นะครับ นะครับบ้านหลังนี้ก็สวยงามครับเป็น ประตูบานสไลด์นะครับผมให้เรียบร้อย นี่ครับพื้นกระเบื้องนะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยครับเป็นแกรนิโต้ครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย สวยครับภายใน เย็นสบายครับอบอุ่นครับตัวนี้ โอ้บรรยากาศดีมากครับผมติดกับ ธรรมชาติครับผมอันนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะให้พาไปดูตรง ห้องครัวครับเนี่ย ตรงนี้ครับห้องครัวเรามีการ รีโนเวทให้หมดเลย แล้วก็ให้หัวแก๊สด้วยครับ2หัว นี่โทษทีครับ4หัวนะครับให้หัวแก๊สทั้ง4หัว แล้วก็ ที่ดูดควันให้ด้วยครับนี่ ที่ดูดควันเป็นไฟฟ้านะครับผม สวยงามครับก็เหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวนะครับ ก็ตรงผนังแล้วก็มีการใส่กระเบื้องแล้วก็เพื่อทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเคาน์เตอร์ครัวนี่ก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่เป็นแนวยาวเลยนะครับเก็บ ดูสวยงามครับผมแล้วก็มีซิงค์ ล้างจานให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับซิงค์ล้างจาน ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ ด้านบนของห้องครัวนะครับผมแล้วก็มีที่เป็นเหมือนวางจานวางของอะไรข้างบนศีรษะเราได้เลย นี่ครับผมบรรยากาศอันนี้ห้องครัวนะ แล้วอีกอย่างนะครับผมเวลาซื้อกับข้าวหรืออะไรมาก็สามารถเข้า ตรงทางนี้ได้เลยครับผม เข้ามาในห้องครัวเลย เรามีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับผมเคาน์เตอร์ครัวครับผมเวลาทำกับข้าวเสร็จก็มาวางตรงเคาน์เตอร์ครัวได้หรือจะเป็นเก้าอี้เหมือนบาร์นะครับผมนั่งทานข้าวกับครอบครัวได้ตรงนี้ครับผม2ท่านประมาณนี้ 2-3 ท่านมีไฟให้ด้วยครับผมตัวนี้ โอ้พื้นที่สวยงามครับเย็นเงียบสบายขณะที่ผมรีวิวอยู่นี้ก็อากาศกำลังเย็นสบายแล้วครับเป็นเวลา 11 โมงเช้าครับผมตอนนี้ พื้นด้านบนนะครับผมโทษทีตรงเพดานนะครับเราทำเป็นไฟที่สวยงามครับผมเป็น2ล็อกนะครับผมด้าน เดินเข้ามาก็จะเจอล็อกแรกครับผมจะเป็นห้องเหมือนห้องรับแขกนะครับตอนนี้ ครับ สวยงาม เดี๋ยวไปดู ห้องเล็กครับผมห้องเล็กนี่จะเป็นห้องเล็กนะครับ ห้องเล็กก็คือสำหรับห้องแม่บ้านนะครับผมตอนนี้ ห้องแม่บ้านหรือว่าห้องเก็บของเล็กๆน้อยๆก็ เอาไว้ได้นะครับผมนี่ห้องเล็ก ก็ติดกับห้องครัวเลยห้องไอ้โทษทีก็ต้องติดกับห้องน้ำครับห้องน้ำก็ สุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับ นี่สุขภัณฑ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชักโครกหรือว่าฝักบัวนะครับผมสุขภัณฑ์ทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยครับผม คือภายในบ้านด้านล่างนะครับผมก็เราให้เลยทั้งหมดเลยก็จะมีพวก มิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำนะครับผมแล้วก็เครื่องดูดควันเตาแก๊สแล้วก็แทงน้ำปั๊มน้ำแอร์1ตัวนะครับโอ้โหให้เยอะมากเลยเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เหล็กดัดนะครับผมเนี่ย ทำให้เรียบร้อยครับ อันนี้สำหรับห้อง ด้านล่างนะครับผมบริเวณด้านล่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับผมด้านบนว่าเป็นแบบไหนบ้างอันนี้ก็คือ ด้านบนนะครับขึ้นมาจะเป็นบันไดไม้นะครับนี่สวยงามอยู่ครับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยกับเบนจามินได้นะครับผมหรือคุณแทนนะครับ ทักมาคุยได้เลยครับผม คุยรายละเอียดได้เลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับอันนี้จะเป็น มิเตอร์ไฟโทษทีครับเป็น แผงควบคุมของไฟครับผมในหมู่บ้านนะ <coughs> ครับขึ้นมาครับผมฝั่งขวามือเลย ฝั่งขวามือก็จะเป็นห้องใหญ่ครับผม นี่ ห้องใหญ่ครับผมห้องพ่อบ้านแม่บ้านนะครับชอบนอนห้องใหญ่ๆนี่ก็ แต่ห้องใหญ่นี่เราจะติดแอร์ให้เรียบร้อยนะ ครับแอร์1ตัวครับสำหรับห้องใหญ่ <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับบริเวณแล้วก็ห้องใหญ่ก็สามารถทะลุเข้าไปห้องน้ำได้นะครับห้องน้ำด้านบนเนี่ย ทะลุเข้าไปได้เลยครับผม ห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ทุกอย่างครับเรามีการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยสุขภัณฑ์ สวยงามครับ นี่ครับบริเวณ ชั้นบนนะครับผมอันนี้ชั้นบนนะ นี่ครับสวยงาม ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าชอบให้ถ่ายจุดไหนก็บอกมาได้เลยนะครับอันนี้ผมจะเก็บรายละเอียดให้ทุกซอกทุกมุมให้เลยนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่ อันนี้บริเวณ บ้านนะครับ นี่อันนี้ห้องใหญ่นะบอกก่อนว่าห้องใหญ่ มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะครับห้องใหญ่ เดี๋ยวไปดูอีก2ห้องครับจริงๆบ้านหลังนี้ มี4ห้องนอนนะครับแต่ห้องเล็กห้องข้างล่างเราก็แยกออกครับ อันนี้จะไปดูห้องอีกห้องนึงห้องนี้ห้องไซส์โอ้โหไม่เล็กนะ ไซส์เนี้ยไซส์ที่ติดธรรมชาติหน่อยครับผม นี่ครับ นี่จะให้บรรยากาศที่ดีนะครับผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ให้บรรยากาศที่ดีมากครับเนี่ย นี่อันนี้ห้องที่ห้องพักก็ได้นะครับผมแล้วก็ห้องเก็บของก็ได้หรือจะเป็นห้องลูกก็ได้นะครับผมตัวนี้ ห้องค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้สำหรับห้องนี้ครับเดี๋ยวมาดูให้รายละเอียดคร่าวๆไปเลยครับให้จุใจไปเลยเผื่อลูกค้ากำลังตัดสินใจว่าคุณเบญจมินทร์ครับผมถ่ายให้ดูรอบๆหน่อยอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายให้ดูรอบบ้านเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับผม บ้านก็คือเป็น ที่อบอุ่นเนาะของครอบครัวนะครับผมก็สามารถเข้ามาพักผ่อนอาศัยได้สบายเลยนะครับบรรยากาศดีครับผมบอกได้เลยครับตอนเช้าขึ้นมาหมอกเต็มหมดเลยครับผมแถวนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องที่3ครับผม ด้านบนนะห้องที่3นี่ครับผม ห้องที่3ก็ไซส์เดียวกันครับกับห้องที่2ตะกี้นะครับกว้างเหมือนกันครับผมฝั่งนี้ก็จะติดธรรมชาตินะครับผม นี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ได้รับบรรยากาศสีเขียวนะครับผมตอนนี้ นี่กว้างครับผมตอนนี้ กว้างใหญ่มาก นี่ พักผ่อนได้สบายครับไม่ต้องห่วงครับผมลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยกับคุณเบญจมินทร์ได้เลยสนใจบ้านหลังนี้หรือว่าบ้านใน ช่องเบญจมินทร์บ้านและที่ดินนะครับ เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยครับผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าลูกค้าจะ ดาวหรือซื้อสดก็ทักเข้ามาคุยได้เลยครับ หรือว่าโครงการของเรานะครับผมมีอยู่ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมทักเข้ามาคุยได้เลยลูกค้าที่บ้านอยู่แถวไหนสนใจบ้านตรงไหนก็ทักเข้ามาคุยได้เลยครับอันนี้เป็นห้องนอนที่3นะครับ ตรงระเบียงนะครับผมระเบียงก็ขึ้นมาก็ต้องมีไฟครับผม ตรงมีไฟตรงนี้ครับไม่ได้เปิด <laughs> ก็ดูได้ครับ ไม่ได้เปิดครับอันนี้ก็คือ โดยรวมคร่าวๆข้างบนนะครับถ้าลูกค้าจะดูตัวจริงนะครับผมบ้านจริงๆจับต้องได้มาดูแบบผมนี่ครับก็ทักเข้ามาเลยเดี๋ยวจะมาเปิดบ้านให้ดูครับ นี่ห้องนอนห้องน้ำครับด้านบนครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างนี่ครับลืมบอกไปว่าข้างบนเรามี เครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนี่ครับ นี่ฝักบัวชักโครกเรียบร้อยเลยครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับทั้งหลังเลยนะครับ ลูกค้าแค่หิ้วกระเป๋ามาอย่างเดียวนะครับก็เข้ามาอยู่ได้เลยครับผม หิ้วกระเป๋ามาอย่างเดียวนะ เข้ามาอยู่ได้เลยนี่ห้องน้ำค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็ห้องน้ำค่อนข้างจะอบอุ่นอยู่พอสมควร อบอุ่นนะ <laughs> ก็บรรยากาศดีครับผมห้องน้ำก็กว้างอยู่ ครับนี่ครับอันนี้สำหรับด้านบนนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยกับคุณเบนจามินได้นะครับบ้านและที่ดินนะครับให้ดู คร่าวๆไปเลยให้จุใจไปเลยนะครับ สนใจตรงไหนก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้ครับ นี่ครับ แต่ไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่งเนาะเผื่อลูกค้าว่าโอ้โหด้านบนจุใจละไปดูด้านล่างอีกทีหนึ่งก่อน ด้านล่างก็ <coughs> ค่อนข้างจะโอเคครับผม กว้างแล้วก็เย็นสบายครับผมด้านล่าง นี่พื้นที่เย็นสบายเลยดูครับ สว่างโล่งโปร่งครับผมนี่ อันนี้ก็คือพื้นที่ด้านล่างนะครับ ก็คือเก็บอีกนิดๆหน่อยๆก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศ ภายในบ้านหลังนี้ครับ สวยงามครับผม ห้องครัวมีทุกคนบอกว่า ลูกค้าบอกว่าโอ้ห้องครัวคุณเบนจามินเนี่ยทีมงานคุณเบนจามินเนี่ยทำได้สวยมากทุกหลังเลยโอ้โหขอบคุณมากนะครับลูกค้าชมมาจริงๆครับ อยากจะไปทำให้ที่บ้านอย่างเลยแต่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็เลย อย่าลืมครับผมก็กรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อน ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาที่กรุงอยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลครับที่เขตนี้ก็จะเป็น เขตหนองจอกนะครับผมมีนบุรีโทษทีมีนบุรีย่านหนองจอกครับ สำหรับบ้านในเครือนะครับผมก็จะมีพวกกรุงเทพปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่ คร่าวๆนะครับ สวยงามครับโอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่หรือยังไงเดี๋ยวก็ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปดูนอกบ้านอีกทีหนึ่งครับนอกบ้าน ครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้าน KC Garden Home 10 นะครับผมนิมิตใหม่ซอย 40 นะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 49.7 ตารางวานะครับผม4ห้องนอนนะครับผมแล้วก็ 2 ห้องน้ำนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับผมรายละเอียดผมฝากไว้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาแล้วก็รายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ของเบนจามินบ้านและที่ดินให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเบอร์โทรของเบนจามินนะครับผม 099 ครับผม 5352500 นะครับผมสนใจบ้านก็ทักเข้ามาแล้วก็โทรมาคุยกับเบนจามินได้เลยครับผมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ